อ่ะเจอแล้ว
ครับผม
Dead by Indie วาย ที วาย ที นี่ย่อมาจาก YouTube หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเค แล้วพี่ต้อง search แบบว่าอะไรหรือพี่กดตามเข้าไปได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดตามมาเลยได้ก็ได้ฮะ
โอเคครับ
เดี๋ยวมันเลยต้องกดตามนิดนึงนะมันเป็นแบบผี
เราได้เจอลูกเพจหนึ่งคนนะครับ ชื่อน้องอินดี้เนี่ยเราจะกำลังจะเล่น Roblox กับเขานะครับถ้าสมมติดูคลิปนี้แล้วติดใจน้องอินดี้เนี่ยก็ add ไปเล่นกับเขาได้นะครับ
เดี๋ยวตามมาแล้วบอกผมนะฮะ
โอเคครับ อันนี้คือเข้าเกมแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะพี่เข้าเกมมาแล้ว วันนี้เรามีไกด์คนหนึ่งนะครับ ชื่อน้องอินดี้
ครับผม
เดี๋ยวอินดี้อินดี้ฝากช่องหน่อย
ได้ได้ฮะช่อง Dead by Indie วาย
ไอ้ฝาก
ที นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะ
โอเคครับ
เส้นสีเขียวด้านล่างจะเป็น stamina นะกดคลิกเพื่อวิ่งได้เลยฮะแต่ว่าก็เก็บด้วยถ้าผีมาก็ตัวใครตัวมันนะฮะ
โอเค โอเคเข้าใจแล้ว โอเคครับ ตัวใครตัวมันคือเราต้องวิ่งไปทางเดียวกันหรืออะไร
มันมันมันจะมีใบให้มันเป็นเขาวงกตนะ
อ๋อ โอเค มีใบด้วย กูตายแน่เลย
อืม
อุ้ย อะไรอะ นี่มันอะไรกัน
ขนาด ขนาดเคยเล่นครั้งแรกแล้วนะ
อ๋อตะกี้ก็ตกใจเหรอ
ใช่
ทั้งที่รู้ว่ามันจะต้องตกใจอยู่แล้ว
ลืม ลืมเลย
ก็คือเดินเข้าประตูนี้ใช่ไหม เออ น่าจะใช่แหละ <laughs> เข้าไปก่อนเลย <laughs> เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
หาผีเสื้อเพื่อปลดล็อกประตูวิญญาณ
โอเค เฮ้ยวันนี้เรามีไกด์แบบทำให้ทุกอย่างครับ ไม่ต้องมานั่งแปลให้มันเสียเวลา พี่ว่าพี่เจอผีเสื้อแล้วนะ
ไม่ใช่ฮะมันเป็นกลุ่มผีเสื้อมันเก็บไม่ได้ฮะมันมันอยู่ในป่าครับพี่
อ้าวไม่อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าว <laughs> กูต้องเข้าป่าเลยเหรอเนี่ย ไป ป่าก็ป่า
อันนี้ฮะเห็นไหมเห็นไหมสีขาวๆนั่นน่ะอันนั้นแหละพี่ไปเลยพี่
เอ้ย
ใช่ใช่ใช่
ใครหยิบอ่ะ ต้องพี่หยิบเหรอ
พี่พี่พี่เลย
<laughs> กูกลัวแต่มันไฟสปิริตนี่พี่มาแล้ว ไปที่ประตูนะอะไรอีนี่ไม่ต้องเก็บเหรอ
ไม่เป็นไรฮะมันคนเดียวมันก็เปิดได้เลยฮะ
เดี๋ยวพี่ไปขอเป็นคนเดินตามไปเฉยไม่ได้เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วพี่
อ๋อไม่มีอะไรแล้ว มาแล้ว
อ่ะ
อ้าว
พี่ไม่พี่พี่ต้องเอาผีเสื้อ
อ๋อ อ๋อ โทษโทษ <laughs> เออว่ะเข้าแล้ว <laughs> กูก็ว่าทำไมมันขาวนานจังวะ โอ้โห อะไรนะ โอ้โห
<chuckles>
ทางไหนเหรอ
ด้านหน้าครับด้านหน้าก่อน
อ๋อด้านหน้าก่อน กูมีไกด์บ้านผีสิงด้วย
ภารกิจของเราคือ ถ้าเจอผีให้เรากด E ค้างที่หัวผีแล้วก็วิ่งหนีครับ
อ๋อคือ
ก็เอาหัวมันมาใส่ในแท่น แต่ละแท่นให้ครบ
โอเค เอาหัวผีมาใส่แท่นเนี้ยเหรอ สี่แท่นเนี่ยนะ
ใช่ครับ มันจะมีผีทั้งหมด สี่ ตัว
โอ้โห
ระวังให้ดี
โอ้โห
มันเป็นเขาวงกตด้วยครับ หาไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เหรอ เอาเป็นว่าคือเราไปด้วยกันใช่ปะ
แล้วแต่พี่ ด้านหน้าไงครับ นั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เจอแล้ว
นั่นแหละ
วิ่งไปเลยครับ
เก็บเลยนะ ระวังนะ Stamina นะ
อ๋อเออว่ะเออว่ะเดี๋ยวกูต้องเก็บไปวิ่งหนี รู้ไหนวะ
ค่อยๆเดิน
รู้ไหนวะ อย่านะเว้ย กูมีผีเสื้อนะเว้ย มาแล้ว
นั่นไงนั่นไง
กด E กด E
วิ่ง
ได้แล้ว โหย
โอ้เรียบร้อย อันนี้ อันนี้เกิดใหม่นะเนี่ย
โอเค โอเค อ่ะถือว่าวอร์มโถ
เพราะผีมันจะวิ่งเร็วกว่าเวลาเราเดิน แนะนำให้เดินถอยหลังด้วย
อ๋อ
แล้วก็กด E ค้างไว้
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
แล้วก็พอได้ปุ๊บ พี่ต้องหันควับแล้ววิ่งเลย
ขาดถูกว่าโอเค ฉันจะไม่ยอมแกเป็นครั้งที่สอง <laughs> ดูครับ ดูอินดี้ก่อนว่าตามมาหรือเปล่าทำไมอยู่ห่างจังเลยอ่ะ
<chuckles> ก็กันแบบว่าพี่ ถ้าสมมุติพี่ตายแล้วผมก็จะได้ต่อไงพี่
อ๋อ <laughs> ผมจะได้รอด เฮ้ยเจอแล้วมีสองตัวเลยอ่ะ
ถอย ถอยพี่ ถอย ถอย แต่ยังวิ่ง วิ่ง วิ่ง
ได้แล้วได้แล้ว
วิ่ง
ได้แล้ว
<chuckles>
มันตามมาจริงวะ
ตามไม่หยุด มันจะตาม อุ๊ย
พี่ต้องเลี้ยวขวา
วิ่งวิ่ง
โอ้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะ
หาทางออกให้เจอพี่มันมีหลายทางมันตรงกลางนี่
เอ้ยเฮ้ยมันไม่ตามพี่แล้ววะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เอ้ยสวย
รอดไป
กูรอด เอ้ยจิเลสลี่
สามครับ เหลืออีก สาม
ไป มันมีตัวเดิมอะเราไปเอาตัวเดิมได้ปะ
อ่า อันนี้ไม่แน่ใจครับ ผมไม่เคย ผมเล่นถึงตรงนี้แล้วเพื่อนมันออกหมด ผมก็ออกตามเลยครับ
อ๋อ <laughs> ผมไม่เคย คือไกด์กูเนี่ย มามาสุดแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็คือเราเท่ากัน
ยังไม่เคยเล่นถึงตรงนี้เลย
โอ้บรรลัยแล้ว
มันจะมีมุมนี้อีกไหมเนี่ย
มีแน่เสียงโหยหวนเลย
ระวัง ไอ้นั่นไงมันมาแล้ว
มาแล้วมานี่มาเบบี
มันมาแล้ว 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 มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้ยัง ได้ยัง
เฮ้ยมาวิ่งวิ่งรีเบิร์ดรีเบิร์ด
ได้แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
เฮ้ย มันเอาผม
จริงปะเนี่ยตายปะเนี่ย
ผม ยัง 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 วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
พี่เจออีกตัวแล้ว
พี่ พี่เอาไปใส่แท่นก่อน ไม่งั้นมันตายแล้วมันหายหมดเลยนะพี่
โอเคโอเครีเบิร์ดกดไงวะใส่แท่นเดียววะอ๋อรีเบิร์ดน่ะไม่ใช่เอ้ยโอเคแต่วะอีที่หายไปไหนแล้วมันเป็นเกมสำหรับเด็กจริงๆเหรอวะ
<chuckles> เฮ้ย แล้วหน้าชื่ออะไรเนี่ย
เอ้ย มันวิ่งหนีเราอะ
อ้าว
เอ้ยมาดิดิ
กลัวเฉย
ไป
มันไม่ใช่ มันพามาอีก สี่ ตัวเหรอพี่?
<laughs> มันไปเรียกพวกมันมาปะวะ
ได้ยังพี่
ไม่รู้ ได้แล้วได้แล้ว
เอาอันนี้ มานี่เอา เอาได้แล้ว
control control
control control
เฮ้ย
วิ่ง
เราจะสูญเสีย
มันอยู่หลังเรา
เรา <laughs> จะสูญเสียหนึ่งหรือเปล่า
ขวาขวา เอาไปไหนไปไหน
อุ้ย เอา
ไปไหน
ผิดทางเอาว่าเราไปเจอกันห้องกลางแล้วกัน
เฮ้ย มันตาม
อย่านะเว้ย
เฮ้ย มันสุดว่ะ ตัวเนี้ยมันสุดว่ะ
เอ้ยบ้านผีดุบ้านผีดุ ออกไป
ผีตัวอื่นไม่เห็น ตัวผีตัวอื่นไม่เห็นมา
เฮ้ย
พี่วิ่งก่อน พี่วิ่ง อยู่หลังพี่
โอ้ยมึงไม่หยุดด้วย
<chuckles> ยังไม่หยุด อ่ะเดี๋ยวผมสละชีพให้
ไม่นะเออ
มันจะหายไปไหมอะ
หายหายหายมันไปแล้ว
เออ นั่นแหละ
โอ้ เราสูญเสียอินดี้ไปแล้วครับไม่เอาพึ่ง เธอใช่คนที่ฉันตามหาหรือเปล่าโอ้เลดจริงด้วยได้แล้ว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 
วิ่ง ๆ ๆ ทางนี้สิ ตรงสุดเลย ไม่ ไม่เลี้ยว
โอเค
ต้นไม้อยู่ด้านหน้า
ดักหน้ากูโกรธเลยเนี่ย
<chuckles> ไปแล้วเว้ย
เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะไหนวะ
เคลียร์ว่ะ เคลียร์เลย
เรียบร้อยครับ
อา แล้วไงต่ออะ
พี่ถาม ถามจริงๆว่า
อาแล้วไงต่อ
คนนำทางนี่เคยมาถึงตรงนี้ยังครับ
ยังครับ
โอ้โห
แล้วไงต่อครับเนี่ย
คือเศร้า เออไปไงต่อแล้วทีนี้
แล้วไงต่อ <unintelligible>
เอ้ยพี่ว่าทางนี้แหละ
เออ ใช่ น่าจะใช่ I might need
เราต้องดูเราต้องทำ puzzle บางอย่าง สำหรับเปิดประตูนี้
มา เฮ้ย เสียงหาย อาเปิดประตูเลยครับ
โอ้ย
อา สแกนม่านตา อ้าว Loading <chuckles>
เฮ้ย loading แสดงว่าเราคืบหน้าหรือเปล่า
อย่ามานะอา
เอ้ย เอาว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้โหสุดยอดครับ
เฮ้ยวงเล็บสอง
ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรใช่ปะ
ไม่น่าจะมีนะพี่
<laughs> ไม่น่าจะมี
ผมไม่เคยมาเหมือนกัน ผมบอกไม่ได้ แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย อุ๊ยเปิดประต
อ๋อสถานที่นี้นะครับ
ู
เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นี
อ
โอ้โหอะไรนะ
<chuckles> เออ อื้อฮือ ห้อยหัวเลยนะ
มัน anti-gravity แล้วก็โอ้โหเสียงมันแรงจังเลย
อืม <unintelligible> ตาของฉัน
<laughs>
โอ้โฮ อุ๊ย
โอเคโอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย
ใครทำอะไร ใครอะไรเนี่ยใครบีบซอสมะเขือเทศเยอะไปเนี่ย
ปิดประตูปิดประตูกัน เดี๋ยวมีคนตามมา
เออเปิดไว้สิ
เปิดไปดีกว่าเพื่อเราวิ่งหนี
อา แล้วถ้ามันวิ่งมาทางนี้อะพี่
เอ้ย
เฮ้ย มันมีอีกสอง
นั่นน่ะดิ
ประตูอะ
เออว่าเอาประตูไหนก่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันจำสถานที่นี้ได้โอเคไป
มานี่ก่อนมา จำได้เหรอ? เฮ้ย โต โอ้ตกใจหมดพระ
โอ้ย น่าจะเป็นรูปปั้น
พระพุทธรูป คนไทยเปล่าเนี่ย บัตเตอร์ฟลายอีกแล้ว
เออผัดกันผัดกันมีกระถางธูปนะครับจุดธูปสี่ดอก
Mimic อีกแล้ว
โอ้โห
มาอีกแล้ว โอ้โฮ อะไรครับเนี่ย
เราควรที่จะเข้าไปใช่ไหมครับ
หนึ่งในนั้นอาจจะมีของเราด้วยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันก็มีหัวเราไปหลุดไปกองรวมใช่ไหม
ใช่ <chuckles> จำสแกร์โกรธเลยนะประตูเนี่ย
โอ้อย่าเพิ่งจำนะ อย่าเพิ่งจำนะยังไม่พร้อม โอ้โหสว่างไปครับบัตเตอร์ไฟเชิญ
เอ้ยเอาว่ะ กิริต
เอ้ย
สอง เออเอ้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดนาเดอร์สปิริตอีกแล้วเหรอ
ฉันไม่อยากใช้สปิริตแล้วฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ ยังไงก็ได้
อะไรอะไรด้านหน้าพี่ด้านหน้าพี่อะนะ
อืมเราเปิดประตูนี้ก่อนดีกว่า
มันโผล่มาทางนี้อ่ะ
หลังเรามันบอกว่าหลังเรา <laughs> ไหนวะ
หมูหมูหมูมันหมู
เออ
ทางออกไม่แน่
จริงปะวะเฮ้ย เฮ้ย มันมีอะไรก็ไม่รู้โผล่มาตะกี้
เมื่อกี้ก็เห็น
จริงเหรอ
เห็น
กลับไปอีกก็เศร้าเลยนะ เราน่าจะผ่านยังไม่ถึงยังไม่ผ่านด่านสองใช่ปะ
ได้แค่แมปเดียวพี่
กูเดินนำตลอดเลยเนี่ย คนนำทางกู ไม่น่าเชื่อว่า Roblox จะทำเกมประมาณนี้ได้นะครับ
เออเขาบอกให้หลบซ่อนในพุ่มไม้ถ้าได้ยินเสียง
นี่เสียงเท้าใช่ไหม
มันจะหลบยังไงอะ
แล้วมันก็บอกว่า เราไม่สามารถซ่อนได้ทุกอันนะ
แล้วพุ่มไม้อันไหนวะ
และอันไหนที่กูซ่อนได้
พุ่มไม้อันไหนวะ
เออกูเห็นแต่หญ้าเนี่ยไม่น่าซ่อนได้เลย เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่านี้แหละ
อะไรซ้ายดี
พี่ว่านี้แหละเราไปขวาได้แหละ
เอ้ยอันนี้อันนี้อาจจะซ่อนได้
เออเออนี่แหละต้องปิดไฟด้วยใช่ไหม
เออเออ ไม่ต้องหรอกมั้ง
จริงเหรอ
ไม่รู้
โอเค
ก็ก็แนะนำให้ปิดก่อนนะ
เออแล้วเอาเป็นว่าเราปิดก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ยินเสียงตีนเลยได้ยินแต่เสียงเท้าเราเนี่ย
เสียงตีนยังไงอะปังปัง
นั่นน่ะดิ วิ
บ้านอีกแล้วบ้านอีกแล้ว
กระท่อม กระท่อมกลางนา
เอาแล้วถ้าแล้วถ้าเข้ามาในนี้แล้วได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
แล้วกูจะซ่อนยังไง
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมันมีล็อกด้วยอ่ะ
ล็อกอะ I need a key
นิดอาคี ต้องไปหากุญแจ
key ทำไมมีรูปทุกอันมีเลือดทุกอันเลย
ไม่นี้ไม่มี โอเค
เสีย
ที่นี่จะไม่มีอะไร
เสียซอสมะเขือเทศเยอะนะเนี่ย
เราจะแยกแยะเสียงเท้าเรากับเสียงเท้ามันออกยังไงวะ อุ้ยได้ยินแล้ว
ปิดไฟ
ปะวะ
มาโกรธนะ อันนี้ซ่อนได้ปะเนี่ยเออได้ยินเสียงเท้านะ ไหน
จริงเหรอ
ไม่รู้ ได้ยินเสียงเหมือนพงหญ้า เออได้ยินเสียงเจ็บเจ็บเจ็บ ตลอดไปเองวะเนี่ย
เออ
มีอะไรเลยปะ
ไป เราอาจจะต้องไปต่อ
แล้วถ้าเราไม่ซ่อนอ่ะเราวิ่งได้ไหมอ่ะ
ตั้งแต่ดิ
ได้ยินเสียงตรงนี้เราจะยังไงอ่ะโล่งเลยนะ
เราก็ต้องวิ่งอ่ะ <laughs> เราทำได้แค่วิ่ง
จะวิ่งได้ไหมเนี่ยเจออะไรอีกอะเนี่ยสะพาน
เฮ้ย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 เสียงตีนมาจริงๆเสียงตีนมาจริงๆ
วิ่ง
no
ปิด
ใช่ใช่ปะอันตะเกียคือเสียงตีนใช่ปะ
น่าจะใช่พี่
น่าจะน่าจะหายไปแล้วละมั้ง
ตรงนี้ไม่มีอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงตีนหรือเสียงฟ้าร้องวะ
อันนั้นน่าจะฟ้าร้อง พี่ว่าเราน่าจะโอเคกันแล้วแหละ ไปต่อ
เออถ้ามันจะดักตรงนั้นตรงเดียวก็ไม่ดีนะ
เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเราได้ยินอีกรอบนึงเราอาจจะต้องไปหาพุ่มอื่น
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
ใช่
ใช่คืออะไร
เสียง
ได้วะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตึงตึงตึงอย่างเงี้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาจริงด้วย อย่านะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมไฟแดงๆตรงนั้นแอบกันแอบกัน
โอ้มันเดินมาเลยมันเดินตรงมาหาเราเลยอะ
อุ้ยมันมันไปแล้วไปหนึ่งอย่าเพิ่งมันไปแล้วผมเห็นอยู่ผมเห็นซอกนิดนึงไปแล้วเออเมื่อกี้ได้ยินเสียงจริงโอเครู้แล้วว่าเสียงจะเป็นยังไง
โอเคเราไปกันต่อนะ
คานมาเลยนะ
ได้เลยเฮ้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 ยได้ยินเสียงตีอีกแล้ว
อีดีเกลเหรอเอออันนี้ใช่อันนี้ใช่ได้ยินเสียงมันด้วยเนี่ยไงไฟแดงนั่นแหละโอ้โห
โอ้ โห ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวตัวเงินตัวทองแบบนี้หางอย่างยาว
เอ้ยรอดแล้วไปแล้วโอเค
เขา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 กลับมาที่เดิมก็ไม่เอานะ
หุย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 ออกหลังบ้าน
เอา ปิดไฟปิดไฟ เข้ามาได้ไม่เอานะ
อย่านะ
มันอาจจะอยู่หลังบ้านก็ได้ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
กลัว
เออแล้วประเด็นคือถ้าเราตายแล้วจะไปเกิดตรงไหนเริ่มใหม่เลยนะ
โอ้ แล้วดิตะกี้เหมือนเขาบอกว่าให้เอาโอ้มาอีกแล้วอะ
มีมีที่อยู่ซ่อนในบ้านดีกว่ามุมเนี้ยมุมเนี้ยซ่อนอยู่มุมบ้านดีกว่า
เดี๋ยวพี่ดูหลังบ้านให้ โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันจริงมันอยู่ข้างบ้านเลย
มันอย่างงี้
โอ้ย
อุ้ย
ไปเร็วพวก
เอ็มก็พุ่งเลยพุ่ง
เฮ้ยพี่เข้าปุ่มแล้วรอดไหม
เอ้ยมันเดินไปแล้วโอ้โหตัวโคตรสูง
โอ้
มันมันมีหลายตัวขนาดนั้นเลยมันมีหางยาวกับไอตัวสูงเหรอเนี่ยเฮ้ยไอตัวไอตัวสูงมันน่ากลัวนะมันไม่มีไฟด้วยอะสรุปจะ
ย เออว่ะ
make sure ไหมเข้าไป
เฮ้ยมีมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ่านกันไหม มากันจังวะอันเนี้ยอันเนี้ย
เราต้องหาอะไรบ้างนะอุ้ย
อ้าวทำไมอ่ะผม
พี่ พี่พี่โดนหลอกอะ
ผมตายเหมือนกันเอาเริ่มใหม่หมดเลย
<laughs> แล้วหลังบ้านล่ะเราเคยเดินไปหลังบ้านกันหรือยัง
เออยังไม่ได้ดูเลย ยังไม่ได้ดูเลยไม่มีอะไร
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
ไม่มันมีเนี่ย
เฮ้ย หลุมโอ้นึกว่ามีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
ใต้ถุนบ้านได้ไหมแอบใต้ถุนบ้านได้ไหม
นั่นน่ะดิ เช็คในบ้านอีกรอบแล้วกัน
อืมเช็คอีกก็ได้อะ
ไม่มีอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเสื่อเสื่อมันบอกให้ยกเสื่อขึ้น
อ่ะเนี่ยอ่ะรีมูฟอ่ะ จะสแกนตัวนะ
แมะ
ไอ้คี
เฮ้ย โอ้โหสุดยอดครับ
คี
กุญแจ
อ่ะ
ได้แล้ว
มันเป็นคีย์สอง อ๋อได้ละ
เอ้ยนี่ไงเราได้ดาบแล้วหนึ่งอัน
เออเป็นอะไรเบลดได้ธรรมดาเลย อุ้ย
เออว่ะ
ตกใจหมดเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยพอเข้าไปมันเลือดหายอ่ะ
<laughs> จริงเหรอเออว่ะใช่ แล้วไงอ่ะ
อะไรพี่จะเปิดปิดไฟทำไมตกใจ
<laughs>
อ่ะไปเราได้เบลดหนึ่งมาแล้ว
เออขอโทษนะโอเคไปต่อ
เอาเอา
โทษโทษโทษ
เอามีดฟันผีได้ไหมอ่ะ
โอ้โหพี่ว่าไม่ได้นะ
มันมาอีกแล้วน่ะ อ่ะเบลด
จัดไป
เบลดอ่ะวางแล้ว
คุณมันมาแล้วมันมาแล้ว
มามันก็วิ่งดี
ไปไปไป
เอาภูมินี้แหละ
เนี่ย พวกนี้อีกแล้วเหรอ
ปิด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 กันปิดกัน เดี๋ยวรอด
โอเครอดก็รอด
เสียงเท้าข้างขวา หูฟังผมมันจะสั่นเวลาได้ยินเสียงแบบอะไรดัง
อ๋อมีระบบหูฟังสั่นเหรอ
ๆเนี่ยแล้วผมหันอะอุ้ย หลังเราพี่หลังหินเนี่ย
โอเค
ได้ยินเสียงวิ่งเลยเนี่ย ไปละ
โอเค
ตรงเนี้ยมันมีหลุมด้วยฮะ
เป็นหลุมที่น่าสงสัยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันขุดได้หลุมนี้มันขุดได้
มันมาเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเลย ได้เหรอแอบก่อนแป๊บนึง
โอเค เอ้ยเรา
นี่มันได้ยินเสียงเท้าตรงนั้นน่ะตรงหลุมเลยพี่
จริงเหรอ
ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองเดินไปใหม่
อ่ะเรา
<chuckles>
เอ้ยหายแล้วหายแล้ว
อ่าขุด เฮ้ยมันขุดหนา
โอเค โหขุดนานเวอร์ <laughs> กูตาย
ผมกดอยู่ผมกดอยู่ มันมา
พี่ดูให้นะขุดไปขุดไป
เอาผม ไปวิ่ง
การเสร็จได้เหรอเอ้ย มี butterfly
สปิริตได้สปิริตวิ่งก่อนวิ่งก่อน
โอเคได้แล้ว
สีฟ้าเลย
เต็มวะโอเค
แอบก่อนแอบก่อน
ลองดูลองดู
ไอ้บ้านเนี่ยบ้านซาลามูไรชัดเลย
เหรอ เฮ้ย
แน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยบ้านนี้บ้านใหม่เรายังไม่เคยมา
ใช่เหรออ่ะโอเคได้จัดไป
เฮ้ยเอาแล้วเราได้กุญแจมาด้วยนะครับอุ้ยดูรูปดิ
อ๋อไอตัวนี้ไอตัวนี้
ปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตูก่อน เหยียบเหยียบ
เอาเร็วเร็วขายก่อนขายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปอยู่คน โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตายก็กุญแจหัก
ได้ได้แล้วได้แล้วได้กุญแจดำมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ดาบดำ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
โอเค
ดักเบด
พี่ได้ดักเพจมาแล้ว
มันอยู่ด้านนอก มันกำลังดักเราอยู่
<laughs> อย่าออกมานะ กูจะกินให้หมด
อืม ไปละพี่วิ่งเข้าชาร์จได้เลยนะ
โอเค
พร้อมไหมพี่
ไป
ชาร์จชาร์จบ้านซามูไรพร้อม
โอเค
เอาเอา
เออเออเดี๋ยวพี่เปิดแล้วกัน ไป
วิ่งด้านหน้าเลย
no
ใส่ดาบเลยพี่เดี๋ยวใส่ดาบเลย
เออสือดาบ
ทางไกลเหมือนกัน
โอ้โหมันเดินมา
เฮ้ย ทางไกลเกิน
เออย่องย่องแล้วกัน
พี่วิ่งเข้าชาร์จเลยเข้าชาร์จเลย
โอเคต้องกดปุ่มอะไรปะเนี่ย หรือถือดาบเฉยก็ได้
ก็กำลังนะพี่ บอกว่า
เอ้ยได้แล้ว
พาออกไปเถอะ
เสร็จแล้วเราน่าจะต้องเดินไปที่เราก็เดินไปที่นั่นได้เลยปะ ไอจุดเริ่มต้นน่ะ
เออใช่อ้าว
ไอโซ่นั้นน่ะ
พี่มีอะไรจะบอกพี่มีอะไรจะบอก
ว่า
วิ่งเข้าชาร์จผีเราจะได้ไปเกิดแบบนั้น
อะ อ๋อโอเคได้ได้ได้
จัดมาหาผีเอ้ยมานี่ดิ อยากมากว่า
<laughs>
เออนี่ไงอยู่ด้านหน้าเรา
มาแล้วมาแล้ว
สองตัวเอาตัวไหนกันดี
นี่คือครั้งแรก เอาไงอะกระโดดใส่เลยอืออือ ถ้ามันบอกว่าให้เราเริ่มใหม่อะเศร้าเลยนะ
ไม่ไม่หรอกเอ้ยนี่ไง
เออไม่หรอก
ไม่มันไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นนะ
อุ้ยอุ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
อะไรแดงๆตรงหน้าอีกอันเนี้ยสแกนม่านตา
เอ้ยมันเป็นเออสแกนม่านตาคือผ่านแล้วครับ เออ
ไปออกแล้วไม่ไหวแล้ว <chuckles>
ผ่านแล้วโอเคครับตอนนี้ก็มันก็น่าจะเป็นเวลานานแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องพักกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้เราจบกันไปสองด่านแล้วอันนี้คืออีดี้เคยถึงด่านนี้ไหม
เหนื่อย ไม่ครับ
โอเคแสดงว่าเรา
ไม่งั้นก็ไม่เคยเล่น
น่าจะเจอด่านเดียวกันนะโอเค ตอนแรกนึกว่าแบบผ่านเคยผ่านมาแล้วแล้วก็แบบว่าเอ้ยพาพี่บอสมาเล่น <laughs> ที่ไหนได้ เหมือนกูมาเล่นใหม่เลย
ครั้งแรก
ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับฝากติดตามกันต่อไปด้วยใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในวันนี้นะครับผม BosChoo แล้วก็น้องอินดี้นะครับจะขอลาไปก่อนนะครับอยากให้มาเล่นหรือว่ายังไงก็ลองคุยกันนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ